สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปดีๆ ดีต่อใจของน้องยูกิค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นคลิปของงานเมื่อวานนี้นะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งจัดที่เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ งานนี้ทางบริษัท YKK Smile Group Cosmetic ได้ไปเปิดบูธด้วยนะคะนำทีมโดยแม่อุ้มกับพี่หยกนะคะ ซึ่งเป็นคนไปเปิดบูธนะคะ ช่วงที่รอลูกสาวนะคะ น้องยูกินะคะ ซึ่งก็มีแสดงร่วมกับโตเกียวมิวสิกค่ะ แล้วก็มีพี่ลำไยด้วยนะคะ พี่ตีด้วยค่ะ บอกเลยค่ะ งานนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ คุณพ่อนะคะนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำมาคุมลูกสาวถึง2คนเลยนะคะ เก่งเล็กเก่งใหญ่ของค่ายไหทองคำค่ะ งานนี้คุณพ่อจะพลาดได้ไงใช่ไหมคะ แถมยังไปช่วยแม่อุ้มเป็นพรีเซนเตอร์ขายสบู่ล้างหน้าด้วยนะคะ กับ ลิปสติกค่ะ อุ้มรักนะคะ สีสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยนะคะ
บ่ใส่ก็สบายดีเด้ เดี๋ยวขออนุญาตไปเสี่ยงเก่งในก่อนเด้อครับเพราะว่ามากันแบบหาคนหกคนไหลมา เอาใช่กับจันยางมาออกห้อยแล้ว เอาใช่ซื้อเอซูแซดบ่ หรือนิยมยีนปะ
มันจะขายเราแต่ว่าตอนนี้นะ
เชิญครับผม ไป สวัสดีและสวัสดี วิขนมแบบ เด็กน้อย
ยังไม่โบราณ
ไปซื้อนิยมยีนบ่ปะ งานไหนครับวันนี้จันทบุรีครับ อ่ะ ใช่ถือนี่หน่อย สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม มาถึงกี่โมง
มาตั้งแต่ตอนกลางวันแล้ว
นี่เพื่อนเนี่ย
อาจารย์ตอนนี้เปิดตัวสบู่ใหม่นะคะ ใช้แล้วผัดเซลล์ผิวหน้าขาวใสไปได้ทั้งตัวค่ะ
แม่เพื่อนการันตีแม่ผมเนี่ยเราโฆษณาขายดีหลายจนว่าเลิกผ่านนะครับยูกิเนี่ยพอดี
ขอบพระคุณค่ะไลฟ์ในไลฟ์เลยแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ประจักษ์ใจมากเบิ่งรูปพี่น้องแล้วมาหอดจันทบุรี
มาฮอดครับคอยเห็นว่าลูกสาวของมาที่นี่ อันนี้ก็เป็นดี เป็นเรื่องดีนะ
ค่ะ ได้ความชุ่มชื้นปากค่ะ แล้วก็จะจากตอนนี้
ยกไปบ้านยกไปก็ไปเป็นคนยกเกินเดี๋ยววันต้องดูแล
ให้อยู่ออฟฟิศที่ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่อาจารย์นะคะ เดี๋ยว
นี่ครับแม่อุ้มดูอุ้มรักเนี่ย ทำแบรนด์จนดังแล้วก็สบู่เขาอีกนะไม่อุ้มเจ้าซีเอาไปใส่
ให้ ถุงตีฟองไปด้วย3 ถุงนะคะใช้ได้ทั้งตัวและหน้านะคะอาจารย์ กราบขอบพระคุณนะคะอันนี้ ให้เราถือสินค้าแล้วค่ะให้เราไปลองใส่ก่อน หมูของร้านนี้
แบรนด์เดียวชีวิตเปลี่ยน
หอมมากนะคะ
คุณแม่คุณมาคุณแม่นี่สุดยอดจริงๆนะไม่หลับไม่นอนนะผมไม่ตาโกนหมดตั้งแต่ไปเพชรบุรีเมื่อคืน ยังไม่นอนตั้งแต่3
ถามในห้างนี่ในห้างมีอะไรแจกฟรีด้วย
แก้ว ยินดีครับผม
มุมที่ ช่วย เขาเรียกว่ากาแฟ ช่วยลด ช่วยเร่งการเผาผลาญช่วยคุมหิว สำหรับการควบคุมน้ำหนักแล้วก็กระชับสัดส่วนนะคะสำหรับใครที่มีพุงใหญ่พุงหมาน้อย ไม่จะเป็นหมาใหญ่หมาน้อยนะคะสามารถแบบ กินได้ พี่กันว่าหนูลดลงบ่ นั่นบ่ หนูหายไป5 กิโลแต่ว่าหนูยังอยากเอาลงอีกแต่ว่ามันเป็นพุงที่โลมานานเข้าใจว่าพุงที่มันสวดมาโดนน่ะ ไข้กลางวันของพญายตุ้มเนี่ยมันหายไปมันเป็นสั้นมันแหลวได้ป่ะน่ะแต่ก่อนมันเป็นพุงแบบแน่นๆมันเป็นพุงแน่นๆที่อันตรายมากสำหรับมันจะไปพอกตับค่ะก็เลยแบบต้องหาวิธี ควบคุมน้ำหนัก ว่าเป็นอย่างนี้ว่า ทำไมคือต้องกินหรือทำไมคือต้องเป็นตัวนี้อันนี้คือตัวเองทดลองใช้มาก่อนที่จะตัดสินใจว่าไอ้อย่างสบู่คือกันไม่อุ้มกันล่องใส่แต่แรกไม่ได้คิดแต่ว่าจะเปิดแบรนด์ตอนแรกว่าจะทำแต่ลิปสติกแล้วก็จะทำปุ๋ยอันนี้คือที่เปิดบริษัทมาตั้งใจจะทำ2 อย่าง แต่ว่าพอได้กินแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือแม่อุ้มเป็นตัวแทนนะคะแต่ว่าแบรนด์ตัวเองจะออกมาก็คือ อุ้มรักนะคะ เบาหวานทานได้ไหมแม่อุ้มทานได้ทานได้แม่หนูก็คือ ถ้า สมมุติว่าแม่ทานกาแฟไหมไม่มีผลนะคะแม่หนูไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรเพราะตุ้มเป็นความดันยังกินได้ปกติเพราะว่าเขากินกาแฟอย่างอื่นก็ทำให้ความดันเขาสูงอยู่แล้ว ถามว่ารักษาไหมไม่ได้รักษานะคะไม่ได้รักษาโรคแต่ว่าสามารถทานได้ไหมไม่ได้อันตรายไม่ได้ใจสั่นสามารถทานได้ มันช่วยเร่งระบบเผาผลาญแล้วก็บล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้ที่คุณหมอสั่งด้วยนะคะว่าต้องการระดับน้ำตาลเท่าไหร่อาจจะน้ำตาลน้อยมากก็ไม่ได้เยอะมากก็ไม่ได้นะคะ เซ็นทรัลชั้นไหนคะจัดงานแม่ชั้นไหนเซ็นทรัลชั้นไหนชั้น2ใช่ไหมเซ็นทรัลชั้น2นะคะ มาเยี่ยมชมบูธได้นะคะมีหลายบูธ มีหลายบูธมาก เซ็น อันนี้เรานำสินค้ามาเปิดตัว มาแสดงโชว์ที่งานนี้นะคะเซ็น จันทบุรีอินดี้เฟสติวัลนะคะ ก็คือ อันนี้คือมีน้ำหอมแจกตัว test ฟรีนะคะถ้าสนใจกลิ่นไหนก็สามารถซื้อได้อันนี้ของพรมายา ผลิตภัณฑ์เราเยอะมากๆค่ะอันนี้เป็นลิปแมทอันนี้เป็นลิปสติกอุ้มรักนี่คือ เป็น tint gloss นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะแม่สาครสวัสดีนะคะแม่สมพร สวัสดีแม่ข้าวหอมค่ะ สวัสดีคุณข้าวหอมค่ะ อันนี้นะคะเราเปิดตัวใหม่ก็คือสบู่อุ้มรักนะคะ อันนี้เด้อสบู่น้ำผึ้ง หยกมันจะต้องแกะโชว์ก้อนด้วยไหม จะต้องแกะโชว์ก้อนด้วยไหม อะไรโอเคได้ สวัสดีนะคะสวัสดีให้ดูบรรยากาศ ข้างในของเราคือจะแบบ สวัสดีพี่วีนะคะ สวัสดีพี่วี สวัสดีนะคะพี่เทย่าสวัสดีนะคะ เป็นบูธที่อยู่ที่ชั้น2หน้างานนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ สาธุขอบคุณค่ะพี่วีขอบคุณนะคะ วันนี้เราเปิดตัวใหม่ก็คือ เป็นสบู่นะคะสบู่อุ้มรักแต่เราเอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทมาหมดเลย มาหมดทุกตัว ยกเว้นกุนเชียงปลาหมึกแล้วก็ปุ๋ย ไม่ได้เอามา กาแฟถุงละเท่าไหร่คะ190 บาทแต่ถ้าซื้อเป็น เอากินได้1 เดือนนี่คือสามห่อแบบนี้1 1 2 3 499นะคะเหลือ499อันนี้คือได้1 เดือนวันละ1 ซองนะคะ กินตอนแรกถ้าสมมุติใครที่มี ไขมันเยอะๆมันจะเร่งระบบการเผาผลาญก็คือมันจะขับถ่ายแต่ถ้าเรากินข้าวเข้าไป ได้ผลค่ะ มาดูเจ้าของค่ะจากเกือบ75 กิโลตอนนี้เหลือ70 กิโล ยกแม่เหลือ70เพียงๆเลยตอนนั้น ซึ่งเป็นคนที่ ดื้อยาแล้วลดยากมากลดแบบ ยากเย็นแสนเข็ญกับการลดน้ำหนักนะคะถ้าสมมุติว่า กินแล้วไม่ดีไม่เปิดแบรนด์แล้วก็ไม่ขายนะคะอันนี้จริงๆเพราะว่ากินแล้วไม่ใจสั่น ไม่มีอาการอะไรเลย
เราเข้าไปก่อนไหมอ่ะ เราเข้าไปก่อนไหม
อุ้ยไม่รอถ่ายรูปกับลูกก่อนเหรอ
เดี๋ยวลูกมา
<laughs>
ใช่
เดี๋ยวแต่งหน้าอุ้ยอีกนานอยู่แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวออกมาถ่ายก็ได้แม่เมื่อยก็ไปนั่งกันก่อนก็ได้นะ แม่น่ารักมากๆ ทำเสื้อมาเองด้วย ว้าว เฮ้ยทำไมดำกับฟ้ามันตัดกันสวยจังเลยอ่ะ ผู้ใดออกแบบ พาด แม่ผ้าเนาะ เดี๋ยววันหลังออกแบบให้หนูหน่อยนะออก มาดามออกแบบเสื้อบริษัทให้หนูหน่อยเด้อ <laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวหนูจะทำอีกอยู่เพราะว่าตอนนี้มีแต่สีขาวที่ทำให้พนักงานใส่ซึ่งพนักงานนั้นก็คือมีประมาณ3 คนนี่แหละค่ะ <laughs> 2 คนใช่ไหม เลือก กับเมื่อวานแล้วอยู่นี่เอาเสียไม่ให้เล่า เสียคอยอยู่แล้วไอ้ยวนคอนโดพนะ สวัสดีค่ะแม่อุ้มและแม่แม่ทุกๆคน สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะอันนี้คือแต่ละบูธนะคะวันนี้เราตั้งใจมาเปิดตัวสบู่ เป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ว่า ดั้งเดิมก็คือเราเปิดลิปสติกไปแล้วประมาณ2 เดือนได้รับการตอบรับเป็นอย่างมากขอบพระคุณมากๆนะคะ เราถามว่าเราขยายแพลตฟอร์มอะไรหรือยังยังนะคะตอนนี้เราขายกลุ่มFC แฟนคลับถามว่าผลการตอบรับเป็นยังไง คือดีมากๆในระดับบริษัทน้องใหม่อย่างเรานะคะแต่ว่าสินค้าภายใต้บริษัทเราเยอะมากๆอันนี้ยอมรับว่าเยอะจริงๆ อันนี้ยังเอามาไม่หมดนะคะแค่เอามาโชว์ในกลุ่มของ cosmetic แต่ว่าเราตั้งใจจะเปิดตัวสบู่อุ้มรัก เอาง่ายๆเราทำอันนี้ไม่ทัน <laughs> เพราะว่าสบู่เพิ่งออกมาจากโรงงานเสร็จปุ๊บเราก็เพิ่งเอามาโชว์เลยเพราะสินค้าตัวอื่นเราเปิดตัวไปหมดแล้วเราก็แบบ เรายังไม่เพิ่มแบบแพลตฟอร์มในการขาย แต่ขอบพระคุณทุกออเดอร์รัวๆสำหรับการเปิดบริษัทมาเดือนกว่าๆได้ผลตอบรับที่ดีมาก ต่อไปเราจะทำการ ตลาดให้มันทั่วถึงมากยิ่งขึ้นสวัสดีแม่สานะคะวันนี้มาเปิด ตัวสินค้าบริษัทเรานะคะ ที่จันทบุรีอินดี้เฟสติวัลนะคะเซ็นทรัลจันทบุรีนะ ของแม่อุ้มจะมีบูธอยู่ชั้น2นะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เปิดบูธอยู่ชั้น2แม่ใส่เสื้อไปหาลูกสาวค่ะ คราวนี้ก็จะมีบูธของพรมายาอันนี้ก็บัน
แค่ว่าตอนนี้อาจจะ
ผู้ใดคืนอยู่ตอนไหน
วงอะไรไม่รู้ไงที่เกลือแหละ
อันนี้วันนี้เราใช้กล้องสดสดมากๆนะคะของแม่อุ้มเหลือเฉพาะกะ เหลือกะตรงนี้นะคะ ส่วนอื่นคือออกหมดแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้เอามิมี่มาพีชีพให้ดูตรงนี้ ตรงนี้นะคะข้อศอกตรงเนี้ยที่มันแบบด้านๆดำๆอ่ะ นี่ตรงนี้มีข้อศอก ให้ดูค่ะเมื่อก่อนมันจะมีด้านๆดำๆเห็นไหม เห็นไหม ตอนนี้นะคะ ไม่เหลือความด้านแล้วค่ะ สินค้าใจดีขอบอกขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนางพักเศร้าเมียก่อนค่ะแม่ หนูเป็นยืนแล้วหนูเมีย ทั้งยืนทั้งเว้าเนาะ ขอบคุณนะคะวันนี้มาแบบ feel พนักงาน staff ดูนี้เอาไปคล้องข้อผิดหม่อง
ย่ามเขาห้องเด็กเจอ
ฮะ
ถ้าย่ามเขาห้องเด็กเจอเบิ้ลเข้าไปเลย
เจิดเวินๆค่ะลูกสาวมาก่อนจะสิเข่าไปเบิ้งลูก สวัสดีนะคะ ใครสนใจแวะเข้ามาได้สนใจไหมคะสวัสดีนะคะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ เล่นกันเองกันเลยนะสนใจตัวไหนคะคุณลูกค้าค่ะ
สบู่
ใช้ดีไหมคะตัวไหนใช้ดีคะ
แล้วก็มีกาแฟ
อ๋อ
ลิปซื้อไปแล้วค่ะ
อันนี้รีวิวฉ่ำๆค่ะสวัสดีแม่สุภานันท์ค่ะ สวัสดีแม่ไหมนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
รีวิว
ไปไหนกันมาคะ อ๋อไปนวดหนูก็นึกว่าหายไปไหนกัน
ไปไหนหาอะไรก็ไม่ได้หยิบ
ใช่ไหม สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ วันนี้แม่อุ้มสวยเป็นพิเศษค่ะวันนี้เขามาอยู่บูธเดย์เขาก็ต้องแบบนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ประจักษ์ใจมากเบิ่งรูปพี่น้องแล้วมาฮอดจันทบุรี
ถ้าฮอดครับผมเห็นว่าลูกสาวผมมาตรงนี้สองคน
ไปขอบพระคุณมากๆนะคะ
อันนี้ก็ลิปสติก
อุ้มรัก
ดีนะ
ค่ะลิปสติก
อุ้มรัก
ได้ความชุ่มชื้นปากค่ะอันนี้
แน่นอน
สารสกัดจากสตรอเบอรี่ขาวค่ะ
ยกไปว่าอยู่จนตุ้มไหนก็อยู่เปิด
หนูให้อยู่ออฟฟิศที่อุดร
ไปว่าแล้ว
ให้ขายของค่ะ
ก็แม่หมูเพื่อน
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ เดี๋ยว
ต่อไปคุณก็จะเป็น CEO
ว้ายขอบคุณค่ะ
บอส ใหญ่แล้วเนี่ย
ขอบพระคุณค่ะ
ของขายเรามีของขายที่แท้จริงอ่ะมันชัดเจน
ค่ะ
เราต้องมีสินค้าที่คุณภาพอย่างเงี้ย
เอาสบู่ให้อาจารย์ไปใช้หน่อย รบกวนอาจารย์เอาสบู่ไปทดเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
แต่ลิ
เอามาให้เรา3ก้อนแล้ว
สวัสดีครับแม่ครับ
ฝากด้วยนะคะว้ายขอบพระคุณนะคะท่าน
ก็จะดูอยู่
เอาถุงตี
จะเสียเอาไปใส่ละเงิน
ให้ถุงตีฟองไปด้วย3ถุงนะคะใช้ได้ทั้งตัวและหน้านะคะอาจารย์ กราบขอบพระคุณนะคะอันนี้ ให้เราถือสินค้าแล้วก็ให้เราไปล่องใส่พร้อมนะคะแม่ๆขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณอาจารย์ที่เมตตาเรานะคะ ค่ะ
มาถึงกี่โมงมาถึงกี่โมง
หนูเหรอคะหนูมาถึงบ่าย 2
ต่อไปเราก็จะอย่างนี้ มากมายเลยครับตอนนี้
ขอบคุณค่ะ
ยอดนี่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะแต่มันจะเป็นการปักหมุดแล้วมันจะความเชื่อเวลาเขาจะซื้อเขาจะคิดถึงเราใครจะเพ่นพ่านอยู่หน้าสื่อตอนนี้แม่อุ้มนี่ก็เพ่นพ่านอยู่หน้าสื่อไม่แพ้กับลูกคือมันไม่ต้องมีบทบาทกันเลยบทบาท
ใช่ ค่ะ
แล้วถ้าแบรนด์มันติดนะแบรนด์เดียวชีวิตเปลี่ยนนะแม่อุ้ม
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เหมือนกันผมมีประแดกเลยนะผมมีประแดกแล้วผมก็บอกเนี่ยนะ
สาธุสาธุ
แต่ถ้าเรื่องลิปสติกปากแดงชุ่มชื่นเอาให้แม่อุ้มรักก็แล้วกันนะแล้วก็สบู่
อุ้มรักค่ะ
อันนี้ งาน
สบู่อุ้มรักค่ะสบู่น้ำผึ้งอุ้มรักค่ะ ทำ สบู่น้ำผึ้งแท้อุ้มรัก หอมมากนะคะฟองดีมาก เดี๋ยว เอาสบู่ให้อาจารย์
จะไปรีวิวให้ โอเค
ให้3 ก้อนเลยค่ะ
ครับผมอันนี้ไว้ แล้วเราจะไปรีวิวเจอกันข้างในด้วย
ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ
แม่คุณมากคุณแม่นี่สุดยอดจริงนะไม่หลับไม่นอนแล้วผมติดตามคนผมตั้งแต่แม่อยู่
<laughs>
ยังไม่นอนตั้งแต่3 เพราะเราเที่ยวทั่วไทย
ค่ะ สวัสดีนะคะ มาติดยาหอมท่านทรงเมียเนี่ยกินยาหอมเมียก็ยัง ไม่ได้เท่าเลยเนาะแต่ว่า เราแค่ติด <laughs> แม่ค่ะ เดี๋ยวใครสนใจสินค้าตัวไหนสั่งได้นะคะเดี๋ยวแม่อุ้มจะขออนุญาตลาไลฟ์สด แม่อุ้มจะโอนเงินให้ค่าบัตรไปรษณีย์เขาก่อนเด้อ
แม่อุ้มผอมลงจริงๆนะคะ ดูหน้าผอมเรียวขึ้นนะคะ ดูสาวสวยขึ้นมากค่ะ และแม่ๆของ FC น้องยูกิก็น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ตามไปเชียร์ลูกสาวทุกที่เลยนะคะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็น่ารักจริงๆค่ะ ไปช่วยกันเปิดบูธขายของ กับแม่อุ้มด้วยนะคะ ช่วงที่รอลูกสาวแต่งตัวนะคะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆค่ะ แม่ๆของน้องยูกินี่คือน่ารักทุกท่านเลยนะคะ เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคลิปดีจากเพจของแม่อุ้มทิติรัตน์นะคะ แล้วก็ YKK Smile Group Cosmetic ค่ะ พร้อมทั้งเพจของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ